สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์นะคะ ช่องโหเฮงสุรินทร์จะมาอัปเดตนะคะ ผานนะคะ ลูกค้าเป็นผานพรวนนะคะ ยี่ห้อ PT ค่ะ ลูกค้ามือหนึ่งเลยไถดีไม่มีดึงนะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายผานเป็นผานมือหนึ่งนะคะ มีใบ 22 5 ใบ 22 6 นะคะ ใบ 24 5 แล้วก็ใบ 24 6 ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ผานใหม่นะคะ เอาผานเก่ามาตีเทิร์นได้นะคะ ทางร้านจำหน่ายนะคะเป็นผานพรวนค่ะ ราคานะคะใบ 22 นะคะอยู่ที่ 34,000 บาทนะคะ ลูกค้าใบ 24 อยู่ที่ 39,000 บาทค่ะ สนใจเอาไปใส่รุ่นไหนก็โทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เบอร์ 0644576273 ค่ะ 0644576273 นะคะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ ขายดีไม่มีดึงรับประกันนะคะ ลูกค้าเป็นบริษัท PT ประโยชน์แทรคเตอร์จำกัดนะคะ ลูกค้าค่ะ เช่นใบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานใบ 24 5 นะคะค่ะ น้ำหนักผานนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 400 โลได้นะคะ ลูกค้าใบ 24 นะคะ ส่วนใบ 22 ก็ประมาณ 300 กว่าโลค่ะ ใบ 24 นะคะ จะอยู่ 39,000 บาท ใบ 22 จะอยู่ 34,000 บาท มือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าผาน PT ค่ะไถดีไม่มีดึงรับประกันได้ค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้า สนใจก็มาดูสินค้าก่อนได้ค่ะ อยู่ที่ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ลูกค้า ใบ 22 5 22 6 24 5 24 6 ค่ะ ลูกค้า ใกล้จะถึงหน้าไถนาแล้วนะคะ ก็เอาผานเก่านะคะ มาตีเทิร์นผานใหม่ได้ค่ะ